สวัสดีค่ะพี่ลิน วันนี้มีทุเรียนวังน้ำเขียว
สวัสดีครับ
อันนี้
เยอะแยะไปหมด
ต้องเรียกสิง ต้องเรียกสิงโต
ทุเรียนสิงโตมาแล้ว
ทุเรียนวังน้ำเขียวแล้ว
กลับ
อ้าวลำไย
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลำไย
เยอะมาก
ทุเรียนเนี่ยกินได้ทุกลูก ไอ้สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ทุเรียนครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
อาตั้งไม่ใส่ค่ะ
อ่าเอาเข้าครัวเลยก็ได้จ้ะ เข้าครัวเลยจะได้ไม่ต้องขนหลายรอบ นานอยู่
เอาลูกเพียบ เอา
ป้าสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห มีแกะมาด้วย
เยอะ
อันนี้เละแล้วป้าอ่ะ
เหรอ
เยอะ
อ่าค่อนข้างจะนิ่มแล้ว
หมอไม่นิ่มนะ
นิ่มนิ่มนิ่มเดี๋ยวป้ากินเขาจะรู้
จะจะจะได้กินไหมวันนี้สงสัยจะ
อ่าอ่าเยอะเยอะเยอะเอาไปก่อนอ่ะ
กินได้เลยค่ะ
คุณรัชนีฟักทองแกงบวช
มีมาเพิ่มให้อีกค่ะฟักทอง
ได้ต้น
เนี่ยเดี๋ยวคุณรัชนีทานค่ะ
ได้ค่ะน้าอ้วนมีไอ้นี่มาฝาก เผือก
เผือก
ค่ะหัวเผือก ไม่รู้ทำอะไรได้
บวชได้แล้วก็
บวชได้
สาคูเปียกใส่เผือก
อ๋อสาคูเปียก โอ้โห อันนี้คือเก็บ แล้วไม่เอาตะกร้าไปพี่เอาตะกร้ามาอันนี้กะหรี่พับ
ไม่ ไม่น้า น้าไม่นึกว่าจะเยอะไง
พี่จะเอาตะกร้ามาให้พี่แม่แม่น้าอ้วนหน่อย
คุณ ไม่ไม่เดี๋ยวน้าเดินไปเองเพราะคุณกำภูก็สั่งไว้นะอ้วนให้ไปเก็บมะเขือเดี๋ยวมะเขือไอ้นั่น
ป้าใส่ผลหมากรากไม้อ่ะ
นะสวยโอ้ยสวยงามมาก
เนี่ย
เอามาใส่พริกใส่มะเขือ
เพราะคุณกำภูสั่งน้าว่าให้เดินไปเก็บมั่งเดี๋ยวมันลูกใหญ่
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ว่างก็เลยเดินไปเก็บ
ครับ
เนี่ยสวยงาม
สวยงามพระรามเก้า
ไม่ไม่ใช่แหวง
ตาสวัสดีค่ะ กินทุเรียนก่อน
จูเลียน
แกะเลยเด้อแกะเลย แกะเลยแกะเลยทุเรียนแกะกิน
เดี๋ยวแกะเลยจ้ะ
ต้องกินเลยเพราะว่ามันจะเละ
อ่า อ่า
เอาแล้วส้มโอมายังไงนี่
ของแฟนคลับอ่ะจ้ะ
โอ้จำชื่อพี่เขาได้ไหมอ่ะ
อ่า
จำได้
เอ๊ะแต่นอ้วนเขาถ่ายไว้อยู่นะ
อ๋อ จำได้ต้องเปิด
พี่อะไรวะ พี่อะไรมาจากสมุทรสาคร
โอ
พี่อะไรแม่
้
อะไรเฮียกล้วยพระรามสอง
เฮียกล้วยพระรามสอง
อ
สมุทรืสาคร
ม
พระรามสองเฮียกล้วยพระรามสอง
เออมีข้าวโพดมาให้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ
อ๋อ
น้าอ้วนอยู่กี่กี่สัปดาห์แล้วคะ
จำไม่ได้เลยสองอาทิตย์ละมั้ง
ผิวคล้ำเลยนะคะ
เออสองอาทิตย์ ไม่ค้าม
ค่ะ เป็นไงมีความสุขดีใช่ไหมคะ
สบายดีค่ะ
สบายดี
พี่กำภูขอให้น้าอ้วนอยู่ดูแลสวน
ครับ ใช่ใช่
นะคะ
ให้อยู่ดูแล
นะจะต้องกลับบ้านแล้วนะ
ฮะ
สิ้นเดือนนี้อังคารเนี่ยนะกลับแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อจะกลับบ้าน
ไปไปธุระ
อ
อ๋อไปธุระก็รีบกลับมา
ืม อ่า
<laughs>
พอมาถึงสวนนะคะ เราก็เห็นความคืบหน้าของช็อปแม่ทองนาคเยอะเลยนะคะ โอ้ มีหลังคา
ใครไม่รู้ใครออก
สวัสดีค่ะช่างจ้องเหนื่อยไหม
ไม่รู้ใครออก
<laughs>
ทำไมทำไม
มันเล็กไปเนาะน่าจะเอาใหญ่
ลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ อย่างเงี้ยดีแล้ว โอ้โหยาวอยู่นะเนี่ยคุณรัชนี พอก่อจริงๆเนี่ยเป็นแบบว่าอาคารที่ยาวเลยนะเนี่ย
กว้างครับสามเมตร
ความกว้างสามเมตร
เออมันไม่กว้างแฮะ เรานึกว่ามันจะกว้าง
เอาที่เรามันจำกัดก็เนี่ยแค่นี้ เราทำตามที่ดูเดียว
เออ อื
นี่
ม
ประตูกระจกสี อันนี้จะเป็นกระจกครับเป็นงานกระจก
เปิดได้ไหม
กระจกก็สไลด์เปิดปิดได้
อ
ถ้าเราไม่ติดถ้าเราไม่ไม่เปิดแอร์
ื ม
โอ้แต่ก็ไม่ถือว่าแคบหรอกนั่งได้ สองมุมเลยสองแถบไม่เล็กไม่เล็กนี่ถือว่า ใหญ่นะ
ตกลงจะฉาบไหมนะ
ฮะ
จะฉาบหรือเปล่า
เอ
เดี๋ยวให้คุยกันก่อนตกผลึกแล้วค่อยมาสรุปให้ฟังนะคะ
่อถ้า ถ้า จริงๆตั้งใจไม่ฉาบ ก็ถ้าไม่ฉาบก็ไม่ยาก
ด้านในด้านในอยากให้ฉาบ
ทาสี
อืม มันจะได้สวยเนาะ
ใช่
สวยพอทาสีแล้วสวย แล้วก็ดูดิบๆดี
อืม เออฮะ
ถ้าฉาบก็ถ้าถ้าจะฉาบก็ได้ด้านใน
ประตูสีนะจ๊ะ
ฉาบด้านในแล้วก็ด้านนอกก็เปื่อยเนาะ
อันนี้คือวินเทจ
อันนี้เปื่อยๆเลยเออมันจะได้ดูมีมิตินิดนึง
เหรอ อ่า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 
เออมิติพิศวงอะนะ
นะ นะหมีนะ โอเคนะหมีดีใจใช่ไหมเนี่ย
ดีใจสิโอ้เดี๋ยวก็สวย ข้างบนก็ทำสวยเห็นไหมเขาก็ใส่
อืม
ตามที่อยากได้กระจกสีตรงนู้นเห็นไหมไม่มีใครทำหรอก เออบ่มีไผเฮ็ดหรอกครับพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดเองเออเอาแนวมักแนวมัก
อ่าอ่าเดี๋ยวให้แดดแรงๆ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ก็สวยอยู่ลุงพร
มันยังไม่เสร็จเฉยๆหรอก
อ่า ใช่ใช่
ครับมันยังไม่ได้แต่ง
ติดไฟข้างบน
อ่ารอดู
แต่ไอ้พวกสีอิฐพวกนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเรามีสีอิฐเลยอะ
อ
ทาให้มันแบบแจ่มๆได้
ืม อ๋อโอเค
เออ
อันนี้เป็นทุเรียนวังน้ำเขียวนะคะ
วังน้ำเขียวสายชนละลอง
อันนั้นวังน้ำวนค่ะ
อ่าละฮะ
มาแล้วค่ะ อุปกรณ์
นี่
อุปกรณ์
และผู้เชี่ยวชาญนะคะ
อันเนี้ยอันเนี้ยมีดปอกนี่มีดปอกทุเรียนของแท้
ของแท้
อืม
เพราะว่ามันจะแข็งมาก
อ่าลอง
อ๋อเนี่ยครั้งแรก
อ่ะพี่ฮะจริงป่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นผมปอกให้มา ถ้าพี่จินบอกครั้งแรกผม
ผมน่าจะครั้งที่สอง <laughs>
ผม ผมหลายครั้งแล้ว แต่ไม่ได้เรื่องสักครั้ง มาช่างมา กินทุเรียน
อร่อยนะ อร่อยมากกินมาแล้วก็เลยซื้อมาเยอะหน่อยห้าลูกนะคะ โอ้โห ฉีกได้เลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
ฉีกได้เลยครับ
ฉีกได้เลย
เอามาให้อีก
อร่อยมาก เนี่ยเป็นทุเรียนโอโซนนะรู้จักไหมทุเรียนโอโซน
ไม่รู้จัก
โอโซนก็คือวังน้ำเขียวเนี่ยเขาเป็นแหล่งที่อากาศโอโซนดี แม่น นั่นแหละ เป็นทุเรียนโอโซน
นี่น้ำค้างนี่นะ
อ้าวถ้าไม่พอลูกนี้อีก
อากาศมันดี มีทั้งหมดหกลูกนะมีลูกที่สวนสมเด็จ
เออ นี่สามลูกแล้วเนี่ย
สวนสมเด็จเขาให้มาอีกลูกหนึ่งยังไม่สุก
พ่อบอกเป็นไหม
พ่อบอกเป็นไหม พ่อจะมากิน
เป็นไหมล่ะ
เป็นแต่จะไม่กินเอ้แต่จะไม่ปอก
เขาคนลือกันว่าสิงโตปอกเป็น ใช่ไหมโอ้ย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 มือจะ
ดู
อ่ามือจะฉีกเอานะ
มือจะแหกป่ะลูก
มามาผมดูเฉยๆจะปาดเอาไอ้นี่ออกมาก่อน
กินได้อีกนะกินเยอะๆไม่ต้องเกรงใจซื้อ
เอาเลยไม่ต้องเกรงใจ ช่างจ้อง มา
มามาช่างมา
มื้อนี้ว่าสิไดเอทจะสิ
อันนี้เป็นเห็นไหม
ใช่จ้องมา
นี่เขาปาดตรงนี้ก่อนแล้วก็เป็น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 
เราก็ปาดข้างหลังมัน
เออ
ระวังมือนะลูกเด้อ
ฟ้าฟ้าพอดีเกี้ย
นั่นเนอะ
โอ้ ยสวยงาม โอ้โหหลานชาย ไม่มีสิงโตเนี่ยไม่ได้กินเลยนะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวพาไปเป็นพ่อค้าทุเรียนนะซีซั่นหน้านะ ฤดูกาลหน้า
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยมือมันสกปรกลูก
ไม้ค้ำเนี่ยผมว่าธรรมชาติดีแต่ทำให้มันหนากว่านี้
เสร็จแล้วครับ
ตรงตรงที่สิงโตเคยทิ้งอ่ะลูก
เป็นบัวจังไหน
บัวโชนะ บัวโชที่
ระหว่างนี้ช่างก็กำลังหารือเรื่องสีของช็อปนะคะ เพื่อความ
บัวชวนหน้าต่าง
มันไม่เข้ากันหรอก
เพื่อความปรูดของสมองเรียนเชิญค่ะ
โอ้โห
เอาเอานะครับ
อ่า
มาอีกแล้วครับ
นี่อันนี้สวยกว่า
ทุเรียน
สวยกว่าเลย
อือหือสวยกว่าแต่คนกินเนี่ยมันจะอ้วนนะ ฮะ
แหม
นานๆกินทีไม่เป็นไรหรอก
โอ้ขอชิ้นเล็กแล้วกันอ่ะ
ความสุข กินแล้วมันมีความสุขนะน้ำตาลเนี่ย
เนี่ยมันไม่ได้กินทุกวันหรอก
<laughs> ของหวานๆนี่มันมีความสุขนะ
โอ้แป้ง
ฮะ
แป้งครีม เป็นเหมือน
ครีมมี่
เหมือนครีมอ่ะ
ครีมมี่เขาเรียกว่าเนื้อครีมมี่
อืม เนาะ มันแปลกเนาะ
แปลกกว่าทุกอย่างอยู่
ทุเรียนเดี๋ยวนี้มันเป็นแป้งหมดแล้วอ่ะ
มันเป็นฝนไง
แป้งกระซังเธอมันแซ่บ
มันแสบก็กินไปเถอะเฮามีเฮาเฮาออกแหงกันหลายอยู่อุ้ย
เอา สิงโตมากินลูก ชอบไหมกินทุเรียนอ่ะ นะ
ชอบอยู่ครับ
มาอยู่นี่ได้กินทุเรียนอยู่บ้านได้กินบ้างไหมทุเรียน อยู่เมืองเลยอ่ะ
กินอยู่ครับนานกินที
เหรอ นานๆกินที
อืม
อยู่ที่นี่กินบ่อยเกินปะ
กินบ่อยเลย
ถ้ากินเยอะก็ปวดหัว
เอ้าทำไมอ่ะ
อืม
ไม่รู้ หรือมันเป็นตามบางลูก
ก็เป็นไปได้นะแต่ส่วนใหญ่เด็กๆไม่
เด็กเป็นเด็กไม่น่าปวดหัวเนาะ
เด็กๆไม่ค่อยได้ยินแต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นถ้ามีเรื่องความดัน
เด็กไม่น่าเป็นนะ อืม
มีเรื่องอะไรเพราะว่า อันนี้มันร้อนเนาะ
เดี๋ยวพาไปเอา
เออ
<laughs>
ใช่
เอา ให้เหลือ
โอ้เมื่อกี้เนี่ยภูเบลเลอร์เลยมันจบตรงนู้นก็ภูเบลเลอร์เลย
อ่า
โอ้แล้วแล้วไอ้ไอ้ในกล่องนั้นกินยัง
ถ้าเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าอ้วนเขาทำขนม
นิ่มนิ่มนะ
มีคนมาเยอะไหมอะลุงพร
มาเยอะครับ
มาเยอะอยู่
ครับ
ครับ
เยอะเยอะขนาดไหนอะ
วัน
ทุกวัน
มาทุกวันนะวันละ
อืม
ห้าคันหกคัน
โอ
อืมรู้สึกกดดันไหมคะว่าช็อปต้องเสร็จเร็ว
้ <laughs>
ก็
ๆ <laughs> เร่ง
เขา
ทำไปเรื่อย
สุด
เขาจะได้มีที่พัก
บอกว่า
ๆเออ
เนาะ คือที่ทำเนี่ยก็อยากจะให้มาแล้วแบบได้พักผ่อนเอ่อนั่งนานหน่อยนั่งสบายอะไรอย่างงี้นะ
อืม อืม
ก็เลยเอ่อพยายามเร่งทำตรงนี้
มีคนเดินไปดูบ้างไหมคะ
อืม
มีครับ
โอ้เห็นไหมเขาก็ลุ้นเนาะว่าเมื่อไหร่เสร็จ
ก็ ช่างก็ไปดู
อืม
<laughs> ช่างที่กรุงเทพก็ไปดู
<laughs> หมอมีช่างมาที่นี่ด้วย
เออมี เออมี
ครับ
อ๋อเขาก็มาช่วย
มีช่างมาดู
นักร้องก็มา
ดู นักร้องก็มา
เออ
ครับ
เฮ้อบานที
มาร้องมาร้องเพลงอยู่วัดพระนอน
เอาเหรอ
เออ
แกเป็น เอฟ ซี ตัวยงเลย
เหรอ
ลงรถมาสวัสดีลุงพรเลย
เหรอรู้จักลุงพรเลยเหรอ
แกจะมาชวนไปเต้นรำวง
อ๋อ
แต่ทีนี้เราไม่กล้าไป
<laughs>
เออ
อ๋อแกแกมาร้องเพลงในวงลำวง มืดแล้ว มืดแล้ว
คุณรัชนีรู้ไหมว่า ทำไมผมเป็นคนหลงไหลกระจกสี เหลือเกินนี่ชอบจริงๆก็ดูสิครับเวลาค่ำคืน เวลาเจ้าของห้องเขาอยู่ในห้องเนี่ย เรามาเดินชมนะผมก็จะมาเดินดูนะ เออดูว่าอันนี้ห้องคุณ
เดี๋ยวมา ห้ามมองเหรอคะ
ไม่ใช่ถ้ามองครับมาเดินดูความแบบความศิวิไลอ่ะคือมันแบบว่าเฮ้ยดูข้างนอกมันสวยอ่ะ ดูครับ อันนี้ห้องคุณรัชนีนี่ห้องพ่อพ่อแหวง ดูกระจกห้องพ่อแหวงนี่สวยไหมล่ะ ดูดิ ดูดิ จกห้องพ่อแหวงอ่ะ สวยอ่ะ เห็นไหม แล้วเป็นไม้ สวยงามมาก อยู่บนนอ อยู่บนนอเจ้าของห้องเอ้าอยู่ติ กินข้าวเราบอกพ่อใหญ่แหวง
กินแล้วครับกินแล
โอ้
ว กิน้เขาวกำลังลูกมากนะว่านั่นน่ะ
ย โอ้ พี่พี่พี่เจ้าของห้องอยู่เจ้าของห้องอยู่
อือหื อ คืออยู่มิดอยู่เมียนแท้เนา
อันนี้อัน
เออ
ะ
ควายเท้านั่นมันลองภาพอยู่
เอ้า ไม่ได้เปิดแอร์แล้วทำไมปิดประตูซะมิดชิดเลย
เอาเปิดหน้าต่างเดี๋ยวอันนี้กันแม่งอันนี้เขาว่า
เออกันแมลง
เออเนี่ยเขาเนี่ยมันหลายโผดบุ้งกือกันเนี่ยกับแมงค่านี่
เอาดึงไอ้นั้นไม่เข้าเหรอ
อันไหน
มุงลวดนะ
มุงรวดเมื่อเขาได้คือเก่า
แมนบ่
เขาได้
อุ้ย
เนี่ยพอได้เอาผามาบ้านนั่นไว้เนี่ย
อ๋อ
เอาผามาคุ้มไว้
เอาง่ายๆก็ปิดประตูดีละ
เพราะว่าที่เอาให้น้องภาพซื้อนั่นมาให้นะสั่งมันเราสองมือเราไม่เห็นมาเนี่ย
อืม เออ
อ๋อที่กั้นประตู
เออที่กันประตูเนี่ยเอามาใส่สี่อันก็สองบานนี่น้ำ
อ๋อ เออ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 ต้องสั่งช่างภาพมันไม่รู้เรื่องหรอก พวกช่างอยู่ที่นี่ตั้งเยอะแยะ
ช่าง
เอาช่างนี่มันเฮ็ดบ่ได้มันเอาบ่ได้มันก็สั่งทั้งกรุงเทพฯน้องภาพเอามานะ
อ๋อเหรอ
อืม
ให้น้องภาพเอามา
อ๋อ
เอาปิดประตูยุงเข้ายุงเข้า
เอาเอายุงเข้ายุงเข้าพ่อ
แล้วเป็นยังไงทางพุ่นน่ะ
โอ้ยเป็นยังไงทั้งคนกระลาดยางเลยล่ะ
ข้างคุณกะ
บ่นั่นไง
อ๋อเหรอ
<laughs>
เขากำลังโสเลกัน
เอาอัน คือเปิดหลายแต่ไฟอันนั่นเนี่ย
ว่า
เออเอาพ่อสงสัยว่าทำไมเปิดไฟ
งามบ่ล่ะ
เขามาชื่นชมกระจกสีตา
งามบ่ล่ะ เออ
เออเขาอยากให้เบิ่งกระจกสียามกลางคืนมันสิโชว์
แทนที่จะแทนที่จะเปิดข้างนอกก็เปิดข้างในจังสิเห็นตัว
เออ
มันจังสิเป็นตำเบื้องตำมอง
มีคนอยู่ไหมอ่ะ
บ่ ฮะ
มันเปลี่ยนไฟ
เอาเป็นงั้นสิ
<laughs>
มีคนอยู่หรือวะ
เล็กบ่อยู่ได้ล่ะ
เอาเหรอ โอ้ทำไมมันเปิดไฟไว้ล่ะเนี่ย
อันไหน
เนี่ย โทรไปโทรไปด่ามันโหลดลูกเขยอ่ะ ฮะ โอ้งามงามไหมคุณรัชนี งามเนาะ
ตกลงใครเปิดจะให้ไลฟ์
ฮะ
พี่เล็กเหรอ คุณนั่นแหละเป็นคนเปิด
เอาก็เปิดอวดคุณไง
คุณกำภูพ่อใหญ่กำภู
เออ งามขากเนาะโอ้ยเพราะฉะนั้นผมเป็นคนหลงไหลสิ่งนี้จริงๆนะ
อืม เมดสามบานปิดไฟ
อ้าวอันนี้ก็งามประตูนี่งามคักนะนี่คุณรัชนี บานนี้เนี่ยผมชอบมากที่สุดเลย คือ ช่องมันเยอะมากอ่ะ
<laughs> พ่อใหญ่แหวงหัวรองหัวเตินหัวเติน
ดูดิ
พ่อคอยดูช็อปเขานะพ่อ
พูดแล้วหลังหลังสอบคนมันสิบ่งามเท่า
ว้าย บ่งามจังได
มันบานน้อยโพด อันหลังช็อปอ่ะ
ฮะ
งามแล้วหลังอันบ่อนที่ปิดประตูมันไป ก็ยินแล้วมันก็บ่งามกันตัว
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเบิ่งค่อยเบิ่ง ค่อยเบิ่งเด้อพ่อใหญ่แหวง เออ
ไปนอนนอนผู้อื่นเศร้าพอกัน
จ้า bye bye นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อ
Good night
Good night Good night <laughs>
หน้าแดงเถือกเลย
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สาวสิยกให้เป็นดาวกลางดิน หอดยามฝนตกรินริน
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีกำพูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีสาวน้องฮีสาวหนอง
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
ตีห้ามาเบ้าข่าวเป็นผู้ข่าวเป็นผู้เสีย
ตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตื่นนอนตอนที่สี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า
ตื่นนอนตอนตีสี่มาอ่านข่าวตอนตีห้าตอนตีห้าตอนตีห้า
จนว่าแฟนแลนนี้รัชนีกิกกะปา
ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้ย้อนบ่มีเวลาแฟนเลยปากิกเลยนี้แฟนเลยปากิกเลยนี
แฟนเลยปากิกเลยนี้้ แต่